กิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา เมื่อวันศุกร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา โดยการทำความสะอาดบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย หมู่ที่ 2 ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
มาเร็ว เร็วเออคนเก่งลูกมา อ่ะโอเคนิวตันครับ มานี่มาต่อมาต่อมานี่เร็ว เล็กอบตสนามชัย เย้ เย้ค่ะเลย เย้
วันนี้เรามีเวลาคุณครูครูอีครูออมครูออฟจะพาเด็กๆไปทำจิตอาสาเด็กๆรู้จักจิตอาสาไหมคะ แล้วเราลองดูที่วันนี้เราจะทำตรงไหนดี ตรงสนามหน้าห้องเราเนี่ยเหรอคะตรงต้นไม้ใช่ไหมมันสกปรกทำไมถึงสกปรกมากหนูเห็นอะไรลูกหนูเห็นฝุ่นมาข้าวแล้วเห็นอะไรอีก เห็นใบไม้เห็นอะไรอีกโอ้มีเห็นกระดาษเหรอมีเศษกระดาษด้วยใช่ไหมเออมีเศษกระดาษ แสดงว่าพี่ๆเขากินขนมแล้วเขาไปใส่ในต้นไม้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปดูตรงต้นไม้เราค่อยๆดูอย่าเข้าไปดูเยอะนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในต้นไม้อะมันมีแมลงหรือมันมีสัตว์ร้ายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเราต้องค่อยๆดูถ้ามีใบไม้ก็ไม่เป็นไรใบไม้มันจะเป็นปุ๋ยได้ แต่ถ้ามีเศษกระดาษเศษขนม เศษแก้วเราควรทำไงคะ เราก็เก็บมาทิ้งในถังขยะใช่ไหมคะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะเก็บเศษขยะตรงต้นเข็มหน้าห้องเราเนาะตรงถนนนะคะ แล้วถ้ามีเวลาเราก็จะมากวาดฝุ่นละอองด้วยดีไหมคะไหนใครพร้อมแล้วยกมือเก่งมาก
กิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา เมื่อวันพฤหัสที่ 20 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านดอนโพ ได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา โดยการทำความสะอาดบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านดอนโพ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบ้านดอนโพ หมู่ที่ 6 ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วเดี๋ยวพอเราทำเสร็จแล้วเราค่อยมาเล่นนะคะ เยอะเลยค่ะลูกเศษกระดาษเยอะแยะเลยหรอ ยัง จะได้ เอ๊ทิ้งแล้วลูก ระวังขึ้นตาด้วยนะลูก
เต็มแล้วค่ะ พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านดอนโพ เย้
กิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา เมื่อวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2568 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 4 วัดราวทอง จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์จิตอาสา โดยการทำความสะอาดบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 4 วัดราวทอง หมู่ที่ 4 ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบรรหารแจ่มใส4วัดลาวทอง เย้